โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งนะตัวนี้จะเป็นปรีครอส3ทางรุ่น ยอดฮิตเลยตัวนี้เล่น2ทางได้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับงานก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็พอมีสต็อก พร้อมส่งลูกค้าอยู่นะครับสนใจก็สั่งได้นะครับยังขายราคาเดิมนะครับตัวนี้ 3,950 บาทรวมส่งนะครับสนใจก็สั่งทำได้นะครับราคานี้แบบโอนนะถ้าแบบปลายทางก็บวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับบวกเพิ่ม50 บาทนะครับสนใจก็ สั่งได้นะครับ 3,950 บาทนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับ